วันนี้มาทำอะไรกันคะสองคน
มาอัดเพลง
มาอัดเพลงอัดเพลงอะไรคะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งวันใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถใช้นา และอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้ามาหากันแต่เขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักแต่เขาจะรักไม่ต้องชักเขาก็ชัก สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์
กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ <laughs> หัวเราะอะไรกันเนี่ย วันนี้มาทำอะไรกันคะสองคน
มาอัดเพลง
มาอัดเพลงอัดเพลงอะไรคะ
อัดเพลงใส่ใจได้แค่มองกับยืนเฉยๆเขาก็รัก
เพลง กับเพลงเฉยเขาก็รัก
ว้าวร้องคู่เหรอหรือว่าร้องเดี่ยวคะ
คู่สาม
คู่ด้วยเดี่ยวด้วยใช่ไหม มีดีไซน์ร้องคู่กับพี่เกลลี่ด้วยแล้วก็พี่เกลลี่ร้องคู่กับพี่ใหม่จังด้วยใช่ไหมคะว้าวแล้ววันนี้เราไม่ได้มากันแค่นี้นะคะทุกคนนี่เลยอะ พี่ใหม่จังอยู่ไหนเอ่ยพี่ใหม่จังเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงน้องธันวานี่แม่เกดด้วยพ่อป๋องด้วยแล้วก็ธันวาจะมาร้องเพลงอะไรครับ แมนแมนครับ แมนแมน อ๋อช้างเหรอสอนน้องร้องเพลงช้างเหรอคะมา cover เพลงช้างเหรอคะ ไปพร้อมกันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องอัดกันเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องอัดกันนะคะ
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งวันใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้ามาหากัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บในคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย บอกตัวเองอยู่ทุกครั้ง จะหวังอะไร ให้มากมาย จะวิ่งตามเงาให้แทบตายเขาก็คงจะไม่สน บอกตัวเองหยุดได้แล้วจะทำร้ายตัวเองถึงเมื่อไร ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหน แค่เขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักแค่เขาจะรักไม่ ต้องซักขาป่าช้า ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้ดินนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถใช้นา และไอ้ขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้ามาหากัน ขอสัญญาจะไม่เห็นให้เจ้ามีน้ำตา จะไม่เห็นให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมฉัน
ไหนคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยอัดเสร็จแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้าง <laughs> สนุกเหรอคะ
ไม่สนุก
ไม่สนุกหลายรอบเลยใช่ไหม โอ้โห นี่ดูดูดู น้องธันวาหลับปุ้ยไปเลย <laughs> โอเคค่ะ ก็รอฟังเพลงยืนเฉยๆเขาก็รักกับใส่ใจได้แค่มองเวอร์ชันดีไซน์กับเกลลี่นะคะ ได้ที่ช่องดีไซน์สตอรี่กับช่องเกลลี่คลิปนะคะ ปะวันนี้ bye bye ทุกคนก่อน อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ฮึบ